ใครซื้อเสื้อมาให้ ส้ม ใครซื้อเสื้อมาฝาก ว้ายตาวาวเหรอลูกใครเนาะใจดีจัง น้องส้มร้านก๋วยเตี๋ยวอีกแล้วใครใจดีซื้อเสื้อมาให้ เสื้อมินนี่ป่ะน่ะ ใช่ไหมลูกโอ้น่ารักน่ารัก ลงคลิปเนาะวันนี้เนาะกินข้าวยัง กินปลาต้มยัง กินปลาต้มไหมลูกป่ะ ขนไม่ดีขึ้นเลยลูกเอ้ยแต่อารมณ์ดีดีโอ้เจ้านอนละ ว้าย <laughs> น่ารักตลอดเลยลูกเอ้ย ได้ น่ารักน่ารัก ไปกินปลาไปพ่ออุ้มไปกินปลาไปไหม ไปกินปลาไปลูกไป กินปลาเนาะ ขอบคุณนะใครซื้อเสื้อเหลืองมาให้ น่ารักด้วยส้มเหลือง สมเป็นสวัสดแคทแล้วล่ะ โอเค นอนทับขาด้วย <laughs> ไม่ให้ไป ไปพ่อเสร็จแล้วนะพ่อซื้อเสร็จแล้ว พรุ่งนี้เจอกัน พรุ่งนี้เจอกันนะ โอเค ไหนจับมือกันจับมือกัน หวัดดีหวัดดี อ่อน อารมณ์ดีอารมณ์ดีไปนะพ่อไปเด้อ